สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจ่าทีมพาพี่น้องนะครับมาเบิงแม่พันธุ์นะครับที่อยู่ในสังกัดของพ่อเมียนนะครับ พี่น้องครับเดี๋ยวเข้ามาทำความรู้จักกับแม่แรกเลยครับพ่อครับสวัสดีอีกรอบนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพ่อแม่ที่เราเห็นอยู่นี่คือ
แม่เพชรน้ำหนึ่ง
แม่เพชรน้ำหนึ่ง
ลูกจะเพชรอุดร
ลูกเพชรอุดรแท้ๆจักปีแล้วพ่อ
ใช่ สิบปีนี่แหละ
สิบปีแล้ว
ครับ
ได้ลูกมาจากตัว
เป็นลูกมาหาหกตัว
หกตัว
ตัวแม่หาเลี้ยนกันมาเป็นตัวเทือกตัวเดียวนี่
ปาดพ่อสมจังไดพ่อคือได้แต่ตัวแม่แท้
<laughs>
คือหมานแท้
เป็นน้ำสายเลือดสายพันธุ์สายพันธุ์ให้ลูกสายพันธุ์ให้ลูกตัวแม่จ้ะ
เป็นน้ำสายพันธุ์ของเฮาเนาะพ่อเนาะ อืม
พวกอยู่นี่บ่บ่ใครได้ตัวเทือกได้แต่ตัว
สูงหลายปานใดพ่อ
สูงร้อยห้าสิบห้า
สูงร้อยห้าสิบห้าเอกลักษณ์ของเพิ่น
เอกลักษณ์คือ
การทรงลูกการทรงลูกของเพิ่นเป็นจั่งใดพ่อ
ปากใหญ่ การสร้างลูกนี่ดีเจ๋งที่สุดแล้วก็กระบาลใหญ่ตาใหญ่เขากว้างลำคอใหญ่อึกเดี๋ยว กระเบี้ยตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับ
ข้อน้อยอ่องข้อใหญ่สัดเจนจับพ้นขาหน้าข้อที่ไหลขึ้นไหลประคูนจุดโกด
โอ้นี่คืออ่องอ่องน้อยนี่เพิ่นมาจดขาหนาเลยนะครับเนาะ
แมนต้องมาจดพี่เด้
โอ
จังใส่เด้ซุ่มหน่อยๆเนี่ยไม่ใช่
้ อืม
บัดนี้เบิ้งเบิ้งเอิกมะพร้าวเป็นหม้อกระทะปาดปุ๊ด
พ่อ แข้งขา
แมนถ้าบ่เป็นควายไทยนี่มันสิย้อนโตโลเตเละตัว
อันนี้กระชับ
นี่กระชับ
เบิ่งครับพี่น้องปาดเบิ่งแข้งขาเพิ่นเอิกบักพร้าว
เบิ่งเล็บเบิ่งกีบ
กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นถุงเท้าขาวเด่นชัดเจน
อืม อืม
ตรงตามอัตลักษณ์เพชรอุดรของแท้ต้อง
แม่น ต้องหูปลายหูบิดฟ้อนลำ
ปลายหูบิดฟอดล่ำครับพี่น้อง
ครับเขากระบาลกว้าง
นี่แหละครับนี่นี่นี่
ลำซ้ำข้อใหญ่นี่
เห็นบ่นี่บิด
เบิ่งนี่
ล่องของเลย
สิกายกายกายตลอดพุดเลย
อันใดพ่อ
มันสิกายพี่ตั้งแต่หัวพี่กาย
ลำคอ อู้
สอดพุดเลย
ยคอใหญ่อีหลีครับ
มันจะเป็นข้อจองจอง
ตนโตปลาคอก็ปลาเข็งคือเขาว่าเนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้วก็ลึกเอาท้องกว้างลึก
อืม
เข้าไปเบิ่งทางท้ายเบิ่งหางเบิ่งท้าย
เดี๋ยวได้เบิ่งถ่ายจะจิ้มพาเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่ายเพิ่นครับ
เบิ่งหางเบิ่งท้ายเบิ่งหาง
ป๊าดหางเป็นพัวงามมาคัก
ครับ แล้วก็เบิ่งเบิ่งนม
สุด ดินกัก
เบิ่งอันน้ำเบิ่งอันนม
ใส่พ่อนมเพิ่น
เนี่ยนมยาวใหญ่
ปลานมนาวใหญ่เป็นห้าวนมดีซีเต่านะพ่อเนาะ
เต้านมใหญ่นี่ ครับนี่มีสอง นี่โคนหางใหญ่พ้อยหางใหญ่ ยืนตรงหู้
โอ้
หูเชียง
พ่อเพิ่นเข้าสนามประกวดจักเทื่อ
โอ้ยหลายนับบ่ถ้วน
เพิ่นได้แชมป์อีหยังแหน่
ได้ทุกได้ทุกงานครับบ่ตกจักงานล่ะ
บ่ตกจักงาน
ครับหนึ่งในสองสองในหนึ่งหนึ่งในสอง
ลูกตัวล่าสุดตอนนี้ท้องกับพ่อได้ก็คลอดออกมา
ครับจบอยู่เนี่ย
ยกจูเนียร์
ครับ
ได้ตัวเถิกเนาะ
ตัวเถิกบัด
ตัวสุดท้ายนี่ได้ตัวเถิก
แมนตัวสุดท้ายเลยตัวเถิก
มีคนจองไป
กับเพิ่นก็จะจองมาหลายหลายดอกแต่ว่าขอไปตะก่อนอย่าฟ้าวจองต่อพ่อก็
พ่อว่านให้นะครับเนาะ
ครับพ่อยังบ่ทันได้ให้
ป้าดพี่น้องสะออนน้ำพ่อเพิ่นดิ
อืม อืม พ่อก็สูงร้อยหกสิบมันก็ทำนี่ล่ะห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปด
อ๋อพ่อมันคือใหญ่แต่พ่อจับคอมันเฉิดขึ้นเด้อครับ
ก็ติ
เบิ่งข้างหน้าเบิ่งตา
เจ็ดข้อลูกเจ็ดข้อเออ
คนเบิ่งอ่อง อ่องสุดขาอีหลีครับสามอ่อง
แม่นเขาต้องสุดข้าหน้า จังแม่นควายไทย
ตรงตามลักษณะ อัตลักษณ์ปากใหญ่นะพ่อเนาะเพชรอุดรเฮา
ใหญ่ ตาใหญ่ตาโตคิ้วใหญ่
ลูกเพิ่นนี่ทรงทรงลูกนี่ได้ดีทุกตัว
กระบาลใหญ่ ทุกตัวบ่มีพลาด ร้อยต่อร้อยเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ป้าดตอนนี้ลูกยกจูเนียร์ได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วอยากจองพ่อ มาหาพ่อได้
<laughs>
<laughs> แต่ว่าพ่อบ่ทันเปิด
เบิ่งใกล้ตัวน้อยๆดอกก็มาใกล้หนาใหญ่
แม่นครับเบิ่งไกลๆนี่มันตัวน้อยเนาะ
อือ อือ อือ
แต่คันเบิ่งใกล้นี่โอ้ใหญ่คักอีหลีเบิ่งเทียบกับพ่อ
ใหญ่ใหญ่
สันคอเพิ่นคักเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ป๊าดพี่น้อง
บอกให้หาย่างก็ย่างบอกให้หยุดก็หยุดบอกให้นอนก็นอนบอกให้หมูบก็หมูบ
ช้าพ่อ สร้างได้
สั่งได้ทุกแนว
โอ้ยสมกับเพิ่นฮักเพิ่นเลี้ยงประคบประหงม
บอกว่าบ่ให้บอกว่าบ่ให้กินข้าวกลับคืนก็กลับคืนบอกบ่ให้ไปกลับคืนก็กลับคืน
แม่นอยู่บางอย่างนี่จ่าทีมเห็นบอกให้มุดน้ำก็มุดแหมพี่น้อง
อืม
ฮาด พุ่นเบิ่งครับจ่าทีมพาเบิ่งเบิดคู่โตอยู่เนี่ยอ่าตัวที่สองนี่นะครับเป็นลูกของดาวซีพีตอนนี้สถานะท้องเหนือเพชร
โอ้ เออเออ แม่นแม่น
ลูกของเพชรอุดร
แม่นแม่น
ป๊าดสูงเท่าไหร่นี่พ่อ
ร้อยห้าสิบหก
ร้อยห้าสิบหกเซน
แม่น
แม่น
สองปีห้าเดือน
จักเดือนแล้วพ่อท้อง
ท้องละสี่เดือน
ท้องได้สี่เดือนแล้ว ป๊าดท้องแรกเนาะ
ท้องแรก
โอ้ยเบิ่งสันคอความสูงความใหญ่
อืม
หูพร้อม
หูพร้อม
จับได้บายได้เบิ่งขวัญเพิ่น
ได้ ได้
อันนี้เขาเอิ้นขวัญหยังพ่อ
ขวัญขวัญขวัญหาบเงินหาบทอง
หาบเงินหาบทองมีสองข้าง
ใช่
อันนี้ขวัญตกสวงคือขวัญเหล่าแตก
ขวัญเก็บเงิน
อืมพี่น้อง
เนี่ยเนี่ย เบิ่งท้ายเบิ่งท้ายเขา
ว้า เรื่องถ่าย
ครับมา
กลมดีขาแข้งขาเหยียดดีหางใหญ่ อ๋อบีดจังใดจังสิได้คือพ่อนี่ ลูกคอกบ่พ่อนี่
ซื้อเขา
ซื้อเขามา
แม่น
อืม
ไปเห็นควายตัวนี้ผู้ใดก็บ่กล้าซื้อ มันแพงบ่กล้าซื้อ
ป๊าดพ่อซื้อมาหลายปานใดนี่
ย่านมันบ่อนาคตบ่ไปได้ปานนี้เขาเจ้ามองบ่ออก
พ่อซื้อหลายปานใดตอนนั้น
ว่าซื้อมา เจ็ดแสนเก้า
เจ็ดแสนเก้า
แม่น
ตอนนั้นจักเดือนซื้อมา
ตอนนั้นได้ปี ปีสามเดือน
ป๊าดพี่น้อง เบิ่งคิ้วเพิ่นว่าแม่นเขียนเอาเบิ่งแหน่
อืม
คิ้วงามหน้างามนะพ่อเนาะ
อ่า
งามแฮงเบิ่งแหน่พี่น้อง ปากใหญ่
มันเอิก มันเอิก
เอิกบักพร้าวก็ใหญ่กลมอูดรูดเบิ่งอ่องเพิ่นสุดขาหน้าคัก
ข้าวปาก
นะพ่อ
ครับ
เก็บเล็บเก็บเท้า
ใช่
แข้งขาขาว ถุงเท้าขาวเล็บ โอ้ย
หูเชียง
หูอีหลี
ฟังความ อืม
พี่น้องมาขอแบ่งไปพ่อนี่
ขอหลายอยู่
แต่ว่าพ่อบ่ให้
<laughs> ยังว่าท่านให้
อ่า
ราคายังไม่ประทับใจ
ตกลูกออกมานี่ก็
<laughs>
โอ้ย
ราคายังไม่ประทับใจเลยขอไว้ก่อน
ขอไว้ก่อนเบิ่งลูกก่อนนะพ่อเนาะ
ใช่
ผู้ใดอยากได้ก็มา มาคุยกัน
เอาตัวสามก่อนสิลูกบักหาแสนมันสิคำก่อน
ป๊าดลูกดาวซีพี เด้อพี่น้องสูงดีครับใหญ่แข้งขา สุดยอด เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปของพ่อ ครับพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สามของพ่อครับแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ที่อยู่ในสังกัดของพ่อครับพี่น้อง พ่อแม่นี่ชื่อหยัง
ซื้อแพรว่าครับ
แม่แพรว่า
ครับ
ลูกของพ่อใด
ลูกก็บักห้าแสนครับ
ลูกห้าแสน
ครับ
อ่าอันนี้เกิดลูกคอกเจ้าของ
บ่ครับซื้อเพิ่นมา
ซื้อเพิ่นมากคือกัน
ครับ
ส่วนสูงเท่าใดพ่อตอนนี้
ศูนย์ร้อยห้าสิบสามครับ
สูงร้อยห้าสิบสาม
ครับ
พี่น้องสังเกตควายในคอกพ่อนี่สูงร้อยห้าสิบขึ้นทุกโตครับพี่น้อง
อืม
พ่อตัวนี้เพิ่นได้ลูกไป
เนี่ยได้ลูกตัวหนึ่ง
ใส่ลูกเพิ่น
ลูกขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ท้องไปพ่อ
ยัง
ตอนนี้สถานะบ่ทันได้ท้อง
ครับแต่ว่าขึ้นเป็นสัตว์แล้วท่านทับ
เป็นสัตว์แล้วพ่อสิใส่พ่อใด
ว่าสิใส่กับบัก ผู้พญานั่นแหละ
ผู้พญาครับพี่น้อง คืออ่าผู้พญานี่มันเด่นจั่งใดพ่อเอามาเติมจั่งใด
ครับ ผู้พญามันมันมันเป็นควายที่ให้ลูกหนังหนะ หนังหยะโตเป็นตาฮักโต โตเก่งรู้หลายเติบอยู่
โอ้ย
อืม
เอาคืองามนะครับแม่นี่ กะโหลกหนาใหญ่เขาเปิดกว้าง
อืมท้ายไปท้ายไปทางท้ายท้ายครับ
เนาะพ่อเนาะ
ท้ายไปในลำตัวก็ท้ายไปทางท้าย นั่นแหละครับ
เพิ่นสิตื่นๆจักหน่อย
บ่ตื่นหรอกลูกอ่ะบ่ตื่นดอกบ่ตื่นดอกลูกล่ะบ่ตื่นบ่ตื่นดอกบ่ตื่นตื่นได้หยัง เพิ่นก็ถ่ายเบิ่งซื่อๆ
พี่น้องครับงามคักครับ
อ่ะ ยัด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 แต่ว่า
พู้นน่ะ แข้งขาใหญ่ นะครับ กล้ามเนื้อเด่นชัดเจน โอ้ย พ่อขายลูกเพิ่นไปจักบาท
ขายลงเจ็ดแสนกว่า
เจ็ดแสน
ครับ
พี่น้องครับควายเงินล้านอีกแล้วครับพี่น้อง พี่น้องมาขอแบ่งบ่พ่อควายแม่นี่
ขอทุกคนนั่นล่ะ
ขอแบ่งแต่พ่อก็ยังม่วนให้
<laughs> มันว่าทันได้ราคากัน
บ้าดพี่น้อง ใหญ่งามอีหลีครับสูงร้อยห้าสิบ
ห้าสิบสาม
ห้าสิบสาม
อืม
พี่น้องสุดยอดเลยครับอันนี้ก็ซื้อเข้ามาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สุดยอดครับ โอ้ยอยากพาพี่น้องเบิ่งเบิดกูโตแล้วครับมื้อนี้แต่ว่าเพิ่นคือจังย่างหนีเฮา
<laughs> ยามกินหญ้าเขาอยากกินหญ้า
นะครับผม
ยามนี้ยามเขากินหญ้า
นะครับพี่น้องครับตัวนี้แม่พันธุ์ตัวที่สี่นะครับพี่น้องที่อยู่ในคอกของพ่อพ่อแม่นี่ชื่อว่าหยัง
ชื่อว่าแม่บัวเงิน
แม่บัวเงินสายใดครับพ่อ
สายเพิ่มโชค
เพิ่มโชค อายุเพิ่นจักปีแล้วพ่อ
อายุเพิ่นได้สามปีกว่าแล้ว
ความสูงเพิ่นเด้
ความสูงร้อยสี่สิบเจ็ด
ป๊าดเกือบร้อยห้าสิบ พี่น้อง
เนี่ย
พ่อลักษณะเด่นของตัวนี้เป็นจังไดพ่อ
ตัวนี้มันควายเขาตกช่อน
เขาตกซ้อนใหญ่
แม่นตัวตกช่อนกระบาลเปิด
กระบาลเปิด ให้พ่อคมลงเบิ่ง
กระบาลเปิด
แม่นอีหลีครับพี่น้องเบิ่งได้ผลกระบาลใหญ่ เขาใหญ่
อ่องสวยลำตัวสวยสีสวยท้ายสวย
สีเหลืองอยู่หุ้ยดีนะพ่อเนาะ
เนี่ย ครับ
โอ้
เนี่ยละเอียดเอาอีนี่นะ
เพิ่นได้จักลูกแล้วพ่อ
ไม่ลูกตัวเดียวนั่นน่ะ
ได้ลูกตัวเดียว
แม่นนั่นละเอียด
กับพ่อใดครับ
ก็บักเพชรจูเนียร์ล่ะ
เพชรจูเนียร์
ครับ
อื
เห็น
ม
เนี่ย เนี่ย
อยู่กับลูกอยู่อยู่อยู่
เนี่ยเนี่ย
โอ้แข้งขาใหญ่เอ้ยบักพร้าวใหญ่เปิดกว้างดีนะพ่อเนาะ
เนี่ยนี่ ครับ
นะครับ
ฝ้าน้ำมู
อ่องคอ ก็งามเบิ่งแหน่สีก็งาม
อยากไปน้ำมู
ต้นโตยาว
นั่นเนี่ย
สุดยอดเลยครับงามคักครับแม่นี่ พอมีคนขอเปิดไปนี่แม่นี่
มาขอพ่อเศร้าดอกคน
อืม เพิ่นครับพุ่นเพิ่นฮ้นน้ำหมู่
ครับแต่ไปบ้าน
ให้พ่อครับ
มาละมาไล่เขาคอกมานี่ละ
ครับพ่อ
ครับ
บัดที่นี่ให้พ่อให้ความรู้นำพี่น้องแหน่ เอ่อการเลือกแม่พันธุ์มาเข้าคอกของพ่อนี่พ่อเลือกแม่พันธุ์แบบใด
พ่อเรียกแม่พันธุ์แม่พันธุ์คือต้องเรียกแม่ทั้งอ่างทองท้องใหญ่ท้องอุ้มบาท
ครับ
แล้วเต้านมใหญ่หัวนมใหญ่ยาวลึก โตกว้าง ท้ายท้ายใหญ่ท้ายสูงใหญ่ท้ายเต็ม ข้อใหญ่ไหล่ประคูน ท้ายกับท้ายเต็มท้ายนู่นชัดเจน ความทั้ง
อืม
เอาความลึกทั้งลึกทั้งกว้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส
คือเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ ซุ่มท้องน้อยๆเป็นท้องปลาคอเป็นควายแม่มันให้ลูกบ่ดี
อื
ควายแม่นั้นต้องให้เป็นท้องอุ้มบาทเป็นเป็นควายออกลูกปลาเข็งข้อปลาเข็ง
ม
จีบใหญ่
ท้องอ่างๆใหญ่ๆอะพ่อ
ขาใหญ่ ปากใหญ่
อืม
อืมควายแม่กันแม่พันธุ์เรียกแม่พันธุ์น่ะ
อืมต้องท้องอ่างๆ
<coughs> ซุม แม่นซุมมัน ตัวยาวๆลำปลาคอยาวๆแข็งๆแก่นๆนั่นอุลุดอิเลียดมันบ่ค่อยให้ลูก
บ่ครับ
แม่น
อืม พ่อแล้วทีนี้สมมุติว่า เอ่อ แม่อ่างแม่ใหญ่แต่ว่า เอ่อ บ่สูงปานใดนี่
ได้นั่นล่ะดีได้
ได้บ่ เอามาพัฒนาได้บ่
ได้สูงร้อยสี่สิบขึ้นถึงสี่สิบ สี่สิบขึ้น
ครับ
ซุมติดจากเตี้ยๆแน่แต่ว่าท้องอ่างๆโพนๆเก่งๆนี่นั่นล่ะซุมให้ลูกดี
เอามาโลดได้แม่นบ่พ่อ
แม่นมหาราชสิสูงคักๆดอก
อืม
อืม
ครับ แล้ว เอ่อ ในคอกพ่อเนี่ย ที่พ่อเลือกเข้ามานี่ครับ ถูก ถูกใจเบิดคุโต
ครับคัด
เลือกเองคุโต
ครับครับเลือกเองคัดแล้วคัดแล้วจึงได้เข้ามาอยู่นี่
นี่คือแม่พันธุ์ที่เราคัดแล้ว
ใช่
เอามาเป็นแม่บอกของเรา
ใช่
อืม
อืมถ้า
ตอนนี้มีพี่มีน้องเข้ามาเล่นนำหลายบ่พ่อ
<laughs> มาซุมื้อนั่นล่ะพี่น้องมาซุมื้อ
มาคุมื้อมาเล่นนำคุมื้อ
แม่นเป็นโรคอันใดเขาเจ้าก็ยังมาเขาเจ้าคิดฮอดติเขาเจ้าจั่งมาก็เปิดให้เพิ่นมาจั่งซั้นล่ะ
ครับผม
อือ
ก็ให้เพิ่นมาเล่นนำคือเก่า
แม่นมาเล่นนำ
ยินดีต้อนรับทุกคน
ยินดีต้อนรับ
สมมุติว่ามีพี่น้องอยากมาเล่นนำพ่อนี่ เข้ามาหาได้บ่
ได้ครับ
เข้ามาได้ถ้ามาบ่ถูกติดต่อพ่อมาได้ที่เบอร์
อืมคัน ใช่
เบอร์ เบอร์หยังครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดห้าสี่สี่สองหกสี่
ครับพี่น้องก็ติดต่อสอบถามเข้ามาซะก่อน
ครับ ต้องโทรมาล่วงหน้า
นะครับก่อนสิเข้ามาเล่นมายามนำพ่อเนาะ
คันผู้ใดเชื่อใจว่าเจ้าของบ่มีหยังแล้วคือปลอดภัยก็มาเลย
อืม มาหาพ่อโลด
ถ้าเจ้าของว่ายังคะนึงใจว่าเอ๊ะกูเป็นหรือเปล่าหรือยังไงจะไปติดท่านไหมหรือไปจะดีไหมนี่ก็บ่ต้องมานะ
ครับ
อดไว้ซะก่อน
อดไว้ซะก่อน
ครับคือให้มันให้มันดีให้มันงามก่อนจั่งมา
ครับ
คันคันในลักษณะแบบว่ายังสิ
ครับ
ยังคิดว่าจั่งซั้นอยู่นั่นนะ
ครับแต่ว่ามาแล้วก็ต้องป้องกันนำ
แม่น
เนาะพ่อ หน้ากากมิดชิด
มาแล้วก็ป้องกันใช่ใช่
นะครับ พ่อให้พ่อแนะนำแหน่สำหรับมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับ ควรเลือกแม่พันธุ์ เอ่อ แบบใดนะครับ แล้วก็ เอ่อ การเลือกซื้อเนี่ย เราทุ่มไปซื้อราคาสูงสูงเลยบ่ หรือว่าค่อยค่อยพัฒนาไป
ไม่ครับ
นะครับ แนะแนะนำพี่น้อง
เรา เริ่มต้นเราต้องไต่เต้าขึ้นไปเฮ็ดหยังก็ช่างเราต้องขึ้นขั้นแรกขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้นห้าขั้นหกขั้นเจ็ดจนถึงขั้นสูงสุดเพราะเราก็ต้องต้องเริ่มต้นก็คือเราบ่เก่งเรายังคันพูดถึงว่าลูกนกก็ยังบินอ่อนอยู่เราก็จะไปไปบินให้มันเกินกำลังเราก็เบิ่งเบิ่งต้นทุนเราแล้วก็เข้าหาศึกษาผู้เพิ่นเก่งอยู่ไสผู้เพิ่นเก่งผู้เพิ่นให้ความรู้เราได้พอสิไว้ใจเราสิไว้ใจเพิ่นได้เพราะเราสิอาศัยพึ่งพาอาศัยเพิ่นได้ถ้าเราอยากมาในจุดนี้ว่าอยากเลี้ยงควายผู้ใดเพิ่นเป็นผู้เลี้ยงควายสำเร็จผู้ใดอยู่ไสแหน่พู้นอยู่พี้ให้เข้าหาเพิ่นคุยศึกษากับเพิ่นกันอันดับต้นนี่บ่หาล้านแต่ว่าสิสูงร้อยห้าสิบดอกสูงร้อยสี่สิบขึ้นสี่สิบห้าแต่ซุมื้อนี้ควายที่แบบว่ามันยังอยู่ทั่วไปที่เขายังมาซื้อขายกันมันหาควายที่สูงร้อยห้าสิบขึ้นมันหายากแล้ว มันสิมีแต่สูงแค่ร้อยสี่สิบ สามสิบห้า สามสิบเจ็ด สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบห้าก็หายากก็ยังสิหายากอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้สิหาสิหาได้ยากมันเถาะคันสิมีก็สิมีซุมเพิ่นจับไปแล้ว เพิ่นจัดเป็นแม่บอกแล้วบัดนี้เราสิไปขอซื้อเพิ่นไปแตะต้องเพิ่นมันบ่ได้มันเป็นหลายเงิน
ครับ
มันต้องเป็นล้านขึ้นคันซุมสูงร้อยห้าสิบขึ้นเดิน
ครับ
เป็นล้านขึ้นสิล้านหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้ามันจะได้พุ่นคันซุมร้อยสูงสามร้อยสามสิบสามสิบห้าสี่สิบสี่สิบห้านี่เราว่าจัดเป็นแม่พันธุ์อันดับแรกนี่ราคาก็พอเราแตะต้องได้สามแสนสี่แสน
ครับ
อยู่อยู่ประมาณนี้คือซุมนี้พัฒนาไปได้ส่ำนี้ระดับนี้ส่ำนี้เราเริ่มพัฒนาคือพัฒนาไปได้
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเฮานั่นพ่อก็เคยเตือนอยู่แล้วว่าจะซื้อทางเฟซทาง LINE คันสิซื้อเข้าไปดูตัวมันก่อนมันสูงเท่าใดแท้ๆไปวัดไปดูสายบักใดลูกตัวใดพอมาเบิ่งลักษณะมาศึกษาว่าลักษณะนี้มันผิดบ่จั่งซี้เป็นแม่พันธุ์มันสิดีบ่พอจั่งซี้มันเป็นจั่งใดพอต้องเข้ามาศึกษาเบิ่งก่อนคันเข้ามาคอกพ่อพ่อก็มีตัวอย่างให้ดูอยู่ว่าคือจั่งซี้แม่พันธุ์
ครับ
ที่ส่งลูกคือจั่งซี้แม่พันธุ์ที่บ่ส่งลูกแต่ว่าการว่าแม่พันธุ์บ่ส่งลูกคือบ่มีในฟาร์มพ่อพ่อบ่จัดมาเป็นเด็ดขาดพ่อจัดตั้งแต่ซุมส่งลูกซุมที่พัฒนาการดีซุมส่งลูกเก่งพ่อพ่อจัดเข้ามาไว้นี่แล้วก็พ่อว่าจะให้ฟ้าวไปโดดขึ้นสูงตัวละเป็นล้านดอกมือใหม่นั่นน่ะอยากให้อยู่ระดับสามแสนสี่แสนห้าแสนซะก่อน
ค่อยพัฒนาไป
แม่นบ่โดนบ่พอสามสี่ปีดอกก็สิก็สิได้ดอกซุมร้อยห้าสิบนั่นน่ะ
เดี๋ยวมันมาเองนะพ่อเนาะ
มันมาเองเราก็สนใจทับตัวพ่อมันสูงตัวพ่อได้ส่งลูกเราก็แสวงหา
ครับ
เราเฮ็ดงานตัวใดเราก็สนใจตัวนั้นล่ะเราก็ต้องมีความรับผิดชอบในการงานเรา
ครับผม
มีเวลาให้มันมีความมันก็สิมีมันก็สิรู้จักเราเราให้มันอยู่ดีกินดีมันก็สิคุ้นเคยกับเราเราก็ต้องเป็นโอวาทให้มันเป็นคำสอนให้มันให้มันรู้จักว่านั่นโน่นนี่ไปอยู่ฝึกกับเรานั่นล่ะควายนี่มันปากบ่ได้เราว่าหยังมันรู้จักหมดเราร้ายเราด่าเราบ่พอใจเรามีจิตใจที่ส่งไปสู่กับมันนี่ที่แบบว่าเป็นสิ่งบ่ดีมันรับรู้หมดมันรู้จักหมด
ฝึกเอา แต่ว่าเว้าบ่ได้ซื่อซื่อ
แต่ปากบ่ได้ซื่อๆฉะนั้นเราก็ต้องพูดให้เหมือนกับพูดกับลูกกับหลานกับลูกกับเต้าเราพูดกันให้มันมีเนื้อหาสาระให้มันรู้จักที่ไปที่มาคือกันล่ะการ
วิธีสอนเพิ่น
แม่นการพร่ำสอนการให้เวลากับมันมันออกเวลาใดยามมื้อเช้าออกหกโมงก็เคยออกหกโมงก็หกโมงเราต้องเตรียมแรงเดินแรงไปให้มันลงน้ำสองโมงเช้าแช่น้ำชั่วโมงหนึ่งเข้าคอกพอมีหญ้ามีหยังนิดๆหน่อยๆให้กินก็ได้หรือบ่มีก็ถือว่าเราได้เดินกินแหน่แล้วก็อยู่ได้ก็ได้เรามีแนวสิเฮ็ดจากสามโมงเช้าฮอดสามโมงแลงเรามีงานหยังเวียกหยังเราก็ไปไปเฮ็ดธุระหยังเราไปทำอีกสามโมงแลงเราก็กลับคืนมาหาควายเราอยู่คอกเราก็มาปล่อยออกไปกินหญ้าหาเตรียมหญ้าไว้ถ้าใส่รางให้มันแต่ละตัวมื้อละยี่สิบกว่าโลสามสิบโลแค่นั้นก็จบ การเลี้ยงควายบ่ยากบ่ยากบ่ซ่าจักเม็ดบ่คือแต่กี้แต่กี้ว่าซั่นพอนขึ้นโคกขึ้นดงเบิดมื้อเบิดเว็น ไปนำควายแมบแมบซุมื้อนี้การเลี้ยงควายนี่เป็น เป็นงานที่สำบายที่สุดสำหรับพ่อเหมียนว่า
แม่นบ่ครับ
แม่นสำบายที่สุดสำหรับว่าแต่ว่าให้เฮ็ดให้มันได้ถูกต้อง
กิจจลักษณะ
ตามหลัก กิจจลักษณะของควายมันอยู่จั่งใดกินจั่งใดมันไปจั่งใดให้มันจั่งใด
ต้องศึกษาหาความรู้ซะก่อนเกี่ยวกับชีวิตของเพิ่น
เรา แม่น เรา แม่นเราสิไปจากเวลามันเราสิไปเท่าใดเวลาเราเวลาให้มันมีเท่าใดต้องแบ่งให้กันซึ่งกันและกันแต่สิมีแต่เวลาเจ้าของ มันก็บ่แม่นสิว่าควายสิผูกตากแดดไว้กูไปเฮ็ดหยังกูสิไปกลับคืนมาควายก็บ่ได้กินน้ำบ่ได้นอนน้ำอันนั้นมันบ่แม่นคนเลี้ยงควายอันนั้นมันควายเลี้ยงคน
อืม
ซุมนั้นต้องการให้ควายเลี้ยงคน ถึงเวลามาได้ราคาเขามาต่อว่าถามขายไปตัวละสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นขายไป นั่นคือคือควายเลี้ยงคนซุมนั้นในระยะเฮ็ดแบบนั้น
ครับ
อืมนี่ล่ะเราต้องดูแลรักษาหว่านยาทานังมีหลักการว่าปีหนึ่งฉีดยาหยัง ปีหนึ่งฉีดจักเที่ยต่อเดือนยาอันใดต่อใดเราต้องให้รู้ให้เรียนรู้
ต้องมีความรู้ซะก่อน
เราบ่ แม่น เราก็ต้องเข้าหาผู้รู้สมมุติว่าหาผู้ใดเพิ่นนั่นนั่นเก่งๆนี่อย่าไปย้านเพิ่น ขอเป็นลูกเป็นหลานน่ะเข้าไปโลดไปคุยโลดพ่อนั่นจั่งซี้
ครับ เพิ่นบ่ร้ายบ่ด่าเนาะ
บ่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  คนที่ร้ายที่ด่าคนคนเข้าหาคือคนนั้นบ่ใช่คนแล้วล่ะ คนใดที่คนเข้าหาได้ความอบอุ่นนั่นล่ะคนแท้เข้าไปหาเบิ่งเข้าไปหาเบิ่งสัมผัสเบิ่งเลย
ครับผม
อืมบางคนก็เว้าแต่เงินซื่อๆแบ๊บๆๆๆการกระทำนั่น ก็ไปอีกคนละอย่างมันก็บ่ใช่อีก อืม
อืม
เราเข้าหาคนเราเบิ่งคนเบิ่งให้มัน
ครับครับ
แน่ๆถ้วนๆ
ครับนี่แหละครับพี่น้องครับ หลักการของพ่อเหมียนนะครับ ในการเลือกซื้อควายนะครับ และการแนะนำสำหรับผู้เลี้ยงใหม่แม่นบ่พ่อ
ครับ
ครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับจ่าทีมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อเหมียนหลายๆครับที่มาให้ความรู้นะครับและให้จ่าทีมได้เยี่ยมชมแม่พันธุ์นะครับในคอกในฟาร์มพ่อเหมียนเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับพี่น้องจ่าทีมพาพี่น้องไปเบิ่งลูกนะครับลูกที่เกิดจากพ่อพันธุ์ดังๆแต่ละโตวครับพี่น้องครับอยู่ในคอกตอนนี้พ่อเพิ่นไล่เขาคอกไปแล้วครับพี่น้องกับพี่น้องฝากเป็นกำลังใจจ่าทีมครับพี่น้องครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่องจ่าทีม Channel นะครับ นะครับฝากช่องน้อยๆนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องนำนะครับเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องนะครับจ่าทีมก็ขอจากลาพี่น้องไปแต่เพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
ครัับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ